สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามคำสัญญานะคะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของหม่อนกระถางนะคะ ไหนหม่อนไหนกระถางอ่ะเดี๋ยวจุ๋มเอาให้ดูนะ อันนี้หม่อนนะคะ อันนี้กระถาง <laughs> แป้วเล่นคนเดียวมุกแป๊กซะงั้นนะคะ ก็คือว่าจุ๋มเนี่ยไม่ได้ทำหม่อนกระถางไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้ จุ๋มก็เลย จะใช้อีกแบบใหม่นะคะ เพื่อที่จะคิดกลยุทธ์ว่าจะอธิบายยังไงให้พี่ๆนะคะ เข้าใจมากที่สุดปกติก็พูดอะไรแบบเข้าใจยากอยู่แล้ว <laughs> นะคะ แต่ว่าจุ๋มก็มีความตั้งใจนะคะ อยากจะมาทำคลิปตัวนี้เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านเนี่ยมีพื้นที่น้อย บางทีอยู่แถวกรุงเทพไม่มีพื้นดินบางทีแบบมีแต่พื้นปูนนะคะ ไม่มีพื้นดินอย่างเงี้ยอยากปลูกลงกระถางเนี่ยทำแบบไหนแล้วก็อันไหนดีที่สุดนะคะ ถึงจุ๋มจะไม่ได้ทำหม่อนกระถาง แต่ว่าจุ๋มจะมาพูดในทฤษฎีที่มันใช้ด้วยกันได้นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ที่จุ๋มเอาตัวนี้มาใช่ไหม ที่จุ๋มเอาตัวนี้มาเพราะว่า เปรียบเทียบว่าถุงนี้เป็นเหมือนกระถางแล้วกันนะคะ แต่เป็นกระถางขนาดเล็กอ่ะนะคะ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาเก็บสะสมอาหารนะคะ และออกผลมาให้แบบนี้นะคะ อันนี้จุ๋มพูดในกรณีที่กระถางเล็กนะคะทรงต้นจะได้ประมาณแค่นี้นะคะ เพราะว่าฐานเขามีแค่นี้นะคะ ถ้าเอาไว้ใหญ่กว่านี้ลมพัดก็จะล้มนะคะ ไปฝั่งนี้ก็ล้มนะคะ เพราะว่าฐานเล็กแต่ถ้าต้นใหญ่มันรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ ฉะนั้น ถ้าเราจะปลูกนะคะ จุ๋มแนะนำว่าเราสามารถใช้กระถาง ใหญ่แค่ไหนยิ่งดีนะคะ เพราะยิ่งกระถางใหญ่เดี๋ยวจุ๋มยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ยิ่งกระถางใหญ่นะคะ เราก็จะมีฐานใหญ่ถ้ากระถางกว้างประมาณนี้นะคะ เราก็จะมีฐานแค่นี้ ถ้ากระถางใหญ่ รากเขาก็จะไปได้ไกลนะคะ รากเขาก็จะไปได้ไกลนะคะ เปรียบเทียบกับหม่อนที่สามารถปลูกลงดินนะคะลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะนะคะ ก็คือว่ายิ่งฐานใหญ่เรายิ่งเอาไว้ต้นใหญ่ได้ แล้วก็เราไม่ต้องบำรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยสามารถหากินเองได้ไกล โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ แต่ถ้าเราเอามา ปลูกใส่กระถางปุ๊บนะคะ รากเขาจะถูกจำกัดแค่นี้นะคะ ฉะนั้นนะคะเราจะทดแทนเขาด้วยการให้ปุ๋ยเยอะกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเขาหาอาหารกินเองไม่ได้เราต้องป้อนนะคะ ก็เหมือนเรายังเด็กนะคะ เราหากินเองไม่ได้ก็ต้องให้มีพ่อแม่ป้อน แต่พอเราโตขึ้นมีฐานที่ใหญ่ขึ้น เราก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้นะคะ พ่อแม่ก็ไม่ต้องมาวุ่นวายแล้วนะคะ แต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงถ้าปลูกลงดินได้จะดีมาก แต่นี่คือพูดในกรณีของการจำกัดเรื่องพื้นที่ และพูดในเรื่องของกระถางนะคะ จุ๋มก็จะเน้นให้พี่ๆให้อาหารเขาเหมือนเด็กน้อยนะคะ ที่เราต้องคอยให้อาหารให้น้ำนะคะ นะคะ แล้วทีนี้ ถ้าเราเอาไว้ทรงใหญ่ประมาณนี้นะคะ สิ่งแรกที่จุ๋มอยากให้พี่ๆทำก็คือการตัดแต่งกิ่งนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นกระถางนะคะ สมมุติว่านี่เป็นกระถางนะคะ สมมติว่ามีทรงต้นขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันยาวขึ้นมาเนี่ย พี่ๆสามารถตัดทิ้งนะคะแล้วให้เขาแตกตาออกมาเขาก็จะแตกตาออกมาใหม่เป็น 2-3 กิ่งนะคะและทีนี้สิ่งที่จุ๋มอยากให้พี่ๆทำก็คือการโน้มนะคะถ้าสมมติโตไปหน่อยแล้วพี่ๆโน้มลงมาอย่างนี้เลยนะคะโน้มกิ่งเขาแบบนี้เลยนะคะนี่โน้มแบบนี้นะคะเราก็จะได้หลายกิ่งนะคะแต่ถ้าเราปล่อยให้เขาสูงเนี่ยส่วนมากที่จุ๋มเจอนะคะที่พี่ๆถ่ายรูปมาให้ดูก็คือน้องจุ๋มพี่ลงกระถางแล้วเขาสูงอย่างเดียวนะคะ ก็คือสูงอย่างเดียวเพราะว่าหนึ่งพอสูงพออยู่ในกระถางปุ๊บเนี่ยนะคะ จุ๋มบอกว่าการปลูกหม่อนไม่ต้องรดน้ำมากนะคะแต่ว่าโดยปกตินะคะพี่ๆที่อยู่ส่วนมากจะเอาไว้หน้าบ้านหรือข้างบ้านรวมกับไม้อย่างอื่นใช่ไหมตอนเช้าก็รดน้ำอย่างอื่นไปรดไปรดไปเอ๊ะเห็นหม่อนรักมากไงซื้อมารักมากอ่ะให้ซะหน่อยอะไรเงี้ย อ่ะพอวันใหม่มาให้ซะหน่อยอะไรเงี้ยที่จริงอ่ะถ้าปลูกลงกระถางแบบนี้แล้วนะคะกระถางเนี่ยมันระบายน้ำไม่ค่อยดีนะคะที่จริงอ่ะรดแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอค่ะ ถ้าพี่ๆรดมากเนี่ยบางทีน่ะมันจะชุ่มน้ำเกินไปนะคะ อ่ะ ต่อนะคะต่อเพราะว่าถ้าเราลดน้ำเยอะเนี่ยคือหม่อนเนี่ยเขาเป็นพืชเขตร้อนนะคะชอบน้ำชื้นแต่ไม่ชอบแบบน้ำแบบเปียกแฉะนะคะส่วนมากที่จุ๋มเห็นหลายๆท่านนะคะก็คือใช้กระถางแบบนี้นะคะแล้วก็รดน้ำทุกวันนะดินน้ำเนี่ยชื้นเลยนะคะชื้นแฉะเลยจุ๋มคือบางท่านเนาะก็ปลูกส่วนมากจะปลูกพวกไม้ประดับไม้ด่างใช่ไหมไม้พวกนี้มันชอบแบบน้ำทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับหม่อนเนี่ยถ้าใช้กระถางแบบนี้นะคะอาทิตย์ละ2ครั้งก็พอแล้วนะคะอาทิตย์ละ2ครั้งก็พอแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้นะคะจุ๋มแนะนำให้ใช้เข่งดีกว่านะคะเนี่ยมันจะมีรูอากาศแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะแบบนี้เพราะว่าจุ๋มว่าเหมาะกับหม่อนนะเพราะว่ามันจะง่ายเวลาเรางดน้ำทำผลนะคะอันนี้ถ้าใส่กระเข่งแบบนี้อาจจะอาทิตย์ละ2ครั้งใช่ไหมคะแต่ใช้กระถางแบบนี้ก็อาจจะวันเว้นวันได้เพราะว่ามันระบายอากาศได้ดีแล้วก็รากเขาเนี่ยเดี๋ยวมันมาถึงนี่มันก็จะสัมผัสอากาศได้ดีนะคะหรือถ้าใช้เข่งแบบรุ่นโอ้ เนี่ยใหญ่ๆยิ่งดีนะคะเนี่ย ยิ่งฐานใหญ่จุ๋มบอกแล้วยิ่งฐานใหญ่นะคะ ต้นก็จะเอาไว้ใหญ่ขึ้นได้นะคะแล้วก็เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ เสร็จนะคะเสร็จแล้ว ทีนี้ จุ๋มจะมาอธิบายต่อเรื่องแดดนะคะเพราะว่าแถวกรุงเทพลูกค้าก็เยอะนะคะที่ซื้อไปแล้วจุ๋มบอกว่าต้องมีแดดถ้าแดด 100% จะดีมากๆนะคะแต่ประเด็นก็คือเวลาเราทำบ้านเนาะบ้านมันจะติดติดกันใช่ไหมคะมันพอมาฝั่ง ตะวันมาฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็จะร่มแล้วนะคะถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะปลูกได้แต่ปกติใช่ไหมปกติพี่รดแค่อาทิตย์ละ2วันใช่ไหมคะแต่ถ้ามันโดนแดดแค่ครึ่งวัน พี่ก็ลดประมาณอาทิตย์ละวันหรือสังเกตจนดินแห้งนะคะสังเกตจนดินแห้งค่อยลดนะคะ รอดินใกล้แห้งแล้วเราค่อยให้น้ำนะคะก็สังเกตว่า ถ้าช่วงที่เราเอาไปปลูกใหม่ๆแบบนี้นะคะเพิ่งเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยเพิ่งเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็บำรุงช่วงแรกก็คือบำรุงต้นนะคะบำรุงต้นธาตุอาหารที่ต้องการก็คือพวกไนโตรเจนนะคะ พวกไนโตรเจนไม่ใช่ถูกแล้ว <laughs> พวกไนโตรเจนก็คือแบบอุ้ยกล้องจะล้มขยายรากลมแรงมากนะคะทุกคนลมแรงมากๆเลยนะคะขยายรากขยายยอดนะคะเพื่อที่จะให้เขาโตนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่จุ๋มบอกว่าจุ๋มอยากให้ตัดนะคะ เหตุผลนะคะพอเขาสูงมาประมาณนี้เห็นไหมคะพอจุ๋มตัดปุ๊บเนี่ยเขาจะมี2กิ่งแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าฐานจุ๋มใหญ่จุ๋มสามารถเอาไว้ให้เขาสูงกว่านี้ได้จุ๋มก็สามารถโน้มลงแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ฐานเล็กและจุ๋มไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่าจุ๋มต้องการที่จะทำเป็นต้นพันธุ์ขายถ้าต้นเขาใหญ่มากเนี่ยจุ๋มจะจัดส่งยากนะคะแต่ตัวนี้ ก็คือตัวที่เหลือที่จะขายนั่นแหละนะคะจุ๋มก็เอาไว้นะคะจนต้นแก่นะคะต้นแก่เป็นยังไงเดี๋ยวจุ๋มให้ดูตัวอย่างนะคะต้นแก่คือเป็นแบบนี้นะคะใบจะไม่ค่อยสวยนะคะใบจะสีเข้มและตาจะปูดแบบนี้นะคะตาจะปูดแบบนี้นะคะอันนี้แหละที่จุ๋มบอกว่าอยากให้พี่ๆตัดนะคะถ้าไปถึงถ้าตาปูดแบบนี้พี่ๆสามารถลิดใบนะคะนี่นะคะพอลิดใบปุ๊บเนี่ยพืชเขาจะไม่มีใบสังเคราะห์แสงนะคะเขาจะเร่งการแตกตาตัวนี้นะคะเห็นไหมคะ พี่ก็จะได้กิ่งตัวนี้1กิ่งแล้วตัวนี้2กิ่งนะคะพี่ก็เลี้ยงใหม่เลยนะคะและนี่พี่ก็สามารถแต่งทรงได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าปลูกในกระถางเนี่ยพี่จะปล่อยให้มันโตให้มันตรงเหมือนปลูกลงดินโดยตรงไม่ได้นะคะต้องเน้นจัดทรงนะคะเน้นจัดทรงนะคะนี่นะคะ เนี่ยมันจะปูดแบบนี้นะคะ และอย่างหนึ่งที่จุ๋มบอกไป ถ้าได้แดดแค่ครึ่งวันนะคะถ้าได้แดดที่ครึ่งวันจุ๋มไม่อยากฟิกว่าต้องลดวันเว้นวันหรือ2วันครั้งจุ๋มอยากให้เน้นนะคะสังเกตดินนะคะถ้าดินเริ่มแห้งแล้วค่อยให้น้ำนะคะไม่ต้องลดทุกวันนะคะถ้าลดทุกวันเนี่ยจากที่รากเขาเนี่ยจะขยายไกลได้เร็วมันกลับชื้นมากนะคะมันไม่มีอากาศรากเนี่ยต้องการทั้งน้ำและอากาศนะคะถ้าเราลดถ้ารากชุ่มตลอดมันไม่มีอากาศเข้าไปนะคะก็โตช้าเหมือนกันนะคะจุ๋มอยากให้สังเกตดินนะคะและอย่างที่จุ๋มบอกไปคือแนะนำให้ใส่เข่งดีกว่าใส่กระถางแต่ถ้าพี่ๆที่มีกระถางใบใหญ่อยู่แล้วไม่อยากเปลืองเงินซื้อใหม่นะคะอยาก save ต้นทุนตรงนี้เพราะมีของเก่าอยู่แล้วก็สามารถปลูกได้นะคะแต่อย่างที่จุ๋มบอกไปก็คือถ้าเข่งใหญ่นะอาจจะลดแค่อาทิตย์ละวันนะคะเพราะว่ามันชุ่มมากนะคะมันชุ่มมากและดินที่ส่วนมากพี่ๆแถวกรุงเทพใช้จะเป็นดินถุงนะคะดินถุงพวกนี้มันจะมีความอมน้ำเยอะมากนะคะที่จริงอ่ะลดแค่อาทิตย์ละวันก็ยังได้เลยค่ะทุกคนค่ะ พอทีนี้พอต้นโตนะคะ พอต้นโตสักหน่อยเนาะพี่ได้ทรงแล้วอย่างที่จุ๋มบอกไปพี่ได้ทรงได้อะไรแล้วนะคะส่วนทรงต้นมันก็ขึ้นอยู่กับเข่งที่เราใช้นะคะที่จุ๋มพูดไปทีนี้ถึงกระบวนการทำผลนะคะถึงกระบวนการทำผลสมมุติว่าใช้เข่งใหญ่ประมาณนี้หรือใหญ่แบบนี้นะคะ โอ้ถ้าใช้เข่งใหญ่แบบนี้พี่เอาไว้ทรงแบบใหญ่ได้เลยนะคะทรงใหญ่ได้เลยสมมุติว่าพี่ตัดดัดทรงและพี่โอเคกับทรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ก็เริ่มงดน้ำเลยนะคะ งดน้ำเลยถ้าสมมติเข่งเนี่ยตั้งอยู่ได้รับแดดทั้งวัน ดินก็จะแห้งเร็วการคายน้ำก็จะแห้งเร็วนะคะความเศร้าสลดของหม่อนก็จะเกิดขึ้นเร็วเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเองมีภัยนะคะเขาจะเริ่มเก็บสะสมอาหารนะคะแต่ถ้าคนที่ได้รับแดดแค่ครึ่งวันนะคะปกติถ้าได้รับแดด 100% อาจจะงดน้ำแค่1เดือนก็สามารถทำผลได้นะคะแต่ถ้าคนที่ได้รับแดดแค่ครึ่งวันนะคะอาจจะเป็นเดือนครึ่งถึง2เดือนนะคะเพราะว่า อะไรอ่ะ มันคายน้ำน้อยนะคะความชื้นระเหยไปน้อยกว่านะคะมันก็รู้สึกเกิดความสลดสังเวชช้านะคะ ไม่รู้ใช้คำถูกหรือเปล่าแต่ว่าภาวนาให้ว่าให้พี่ๆเข้าใจ <laughs> นะคะทีนี้ถามว่าได้กินผลไหมได้กินแน่นอนนะคะอันนี้พูดง่ายๆเนี่ยเห็นไหมต้นพันธุ์จุ๋มเนี่ย จุ๋มไม่ได้ขายไม่ได้ปล่อยขายคือต้นมันขี้เหร่พูดง่ายๆนะคะพูดมันขี้เหร่จุ๋มก็ปล่อยนะคะนี่เขาก็ยังแตกผลออกมาพี่น้องนะคะเขาก็ยังแตกผลออกมาให้เลยนะคะนับภาษาอะไรกับปลูกใส่เข่งแบบนี้นะคะได้กินแน่นอนนะคะได้กินแน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ปัญหาที่จุ๋มเจอบ่อยๆนะคะที่ส่งรูปมาถามกันก็คือรีบนะคะคำว่ารีบหมายถึงว่าลงปลูกแล้ว 3-4 เดือนนะคะต้นเริ่มใหญ่แล้วเริ่มสูงแล้วนะคะก็อยากได้ผลนะคะที่จริงอ่ะจุ๋มมาอยากให้รอปลูกไปเรื่อยๆเลยพอได้ทรงปุ๊บเนี่ยพี่งดน้ำเลยนะคะแต่ส่วนมากก็คือไม่เข้าใจธรรมชาติของหม่อนนะคะว่าหม่อนเนี่ยต้องมีการงดน้ำ เพราะให้เขาเก็บสะสมอาหารที่ตาปูดๆแบบนี้เราถึงจะสามารถทำผลได้นะคะพี่ๆบางท่านก็จุ๋มก็ไม่ได้ว่าแหละแต่ว่าคือบางทีเราไม่เข้าใจเนาะว่าคิดว่ามันเหมือนไม้อย่างอื่นที่ว่าบำรุงเยอะๆมันจะออกผลใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะหม่อนเนี่ยมันเป็นพืชเขตร้อนนะคะมันเป็นพืชที่ผลออกที่ตานะคะฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่ทำให้มันเก็บสะสมอาหารที่ตานะคะโดยการงดน้ำงดอาหารนะคะให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีภัยนะคะแล้วก็ อยากกลัวที่จะสูญพันธุ์เขาจะเริ่มเก็บสะสมอาหารที่ตาไว้แบบนี้นะคะแล้วในตาก็จะมีผลแล้วในผลก็จะมีเมล็ดนะคะซึ่งเขาจะสามารถขยายพันธุ์ได้เมื่อเจอสภาพอากาศที่มันดีๆนะคะทีนี้ อย่างที่จุ๋มบอกไปก็งดน้ำจนใบเริ่ม เป็นสีส้มสีม่วงเริ่มแก่แล้วก็ตาปูดๆแบบนี้นะคะพอได้ตาปูดแบบนี้เสร็จ ถ้ามันยังร่วงไม่หมดพี่ก็ริดใบเลยนะคะแล้วทีนี้พี่ค่อยให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะเพื่อสร้างบรรยากาศนะคะให้เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะคะแล้วเขาจะแตกตาออกมาพร้อมผลแบบนี้นะคะอันนี้จุ๋มยกตัวอย่างให้ดูว่าฐานมันแค่นี้นะคะแต่ถ้าฐานใหญ่ต้นก็ใหญ่กว่านี้ผลที่ให้ก็ใหญ่และสมบูรณ์กว่านี้นะคะ นี่อันนี้จุ๋มให้ดูตัวอย่างก็คิดเปรียบเทียบว่าอันนี้คือกระถางแล้วกันนะคะถ้ากระถางใหญ่ก็เอาไว้ต้นใหญ่ได้กว่านี้นะคะ เนาะ นี่แหละจุ๋มถึงบอกว่า ทำแรกๆยังไม่อยากให้รีบพอเรารีบเอาผลปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ต้นชะงักนะคะเพราะว่าเราต้องงดน้ำนะคะพอตอนงดน้ำเนี่ย ต้นไม้เขาจะเริ่มเก็บสะสมอาหารจะไม่ขยายลำต้นจะไม่ขยายยอดจะไม่ขยายรากแล้วเพราะว่าเขาต้องการเอาสารอาหารทุกตัวเนี่ยมาเอาไว้ที่ตานะคะนี่นะคะตาปูดๆแบบนี้นะคะ เนาะ สายพันธุ์นะคะที่เหมาะแก่การปลูกในกระถางมากที่สุด2ตัวอันดับต้นๆนะคะก็คือ1นะคะดำออสตุรกีนะคะ2ก็คือสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่ก็คือตัวนี้แหละที่จุ๋มเอามาให้พี่ๆดูนะคะเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลง่ายนะคะแล้วก็เก็บสะสมอาหารเร็วนะคะมันจะทำให้พี่ๆเนี่ยได้ผลที่ดกแล้วก็ได้ผลที่ เร็วนะคะนี่นะคะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างไวท์คิงเนี่ยถ้าปลูกลงดินให้ผลดกจริงแต่ว่าถ้าปลูกในกระถางเนี่ยเขาเป็น หม่อนที่ค่อนข้างเก็บสะสมอาหารนานอย่างไต้หวันสตอกับดำออสเนี่ย 6-7 เดือนเริ่มให้ผลแล้วนะคะแต่ถ้าไวท์คิงเนี่ยบางทีเป็นปีถึงปีครึ่งถึงจะให้ผลเขาใช้ระยะเวลาในการเก็บสะสมอาหารนานนิดนึงนะคะดังนั้นจุ๋มก็เลยแนะนำพี่ๆที่อยากปลูกหม่อนไว้กินนะคะแต่อยากปลูกลงกระถางไม่มีพื้นที่แนะนำเป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะเนี่ยกับดำออสตุรกีนะคะนี่ทุกคน ผลใหญ่มากนะคะเนี่ยเทียบเลยนะคะผลใหญ่มากนะคะ แต่ว่าในอีกกรณีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งกันเพราะว่าตอนนั้นจุ๋มบอกว่าผลที่ออกมาตัวนี้ก็คือมันไม่ได้ออกมาจากต้นตัวนี้ใช่ไหมคะมันออกมาจากกิ่งหม่อนนอกที่เก็บสะสมอาหารที่ตาได้เต็มที่แล้วแตกตาออกมาก็เลยเอาผลมาด้วยนะคะอันนี้คือผลจากต้นเก่าเขานะคะที่มันเก็บสะสมอาหารที่ตาแตกตาออกมาก็เลยเอาผลมาด้วยนะคะแต่ในกรณีนี้นะคะในกรณีนี้ก็คือตัวนี้เป็นกิ่งหม่อนนอกมันนานแล้วอายุนานแล้วเห็นไหมคะเนี่ยมันก็ออกกิ่งออกตาถ้ามันออกจากตาแบบนี้นะคะแสดงว่าผลตัวนี้มันออกมาจากต้นของตัวนี้มันได้รับสารอาหารจากตรงนี้แล้วนะคะ นะคะ ฉะนั้นสรุปเลยนะคะสรุปเลย ปลูกใส่สายพันธุ์ที่เหมาะกับการปลูกลงเข่งมากที่สุดดำออสตุรกีกับไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะและ ระหว่างเข่งกับกระถางนะคะ แนะนำให้ใส่เข่งดีกว่าเพราะว่ามันมีรูระบายน้ำได้ดีนะคะ นะคะ วันนี้นะคะจุ๋มก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่วนพี่ๆท่านไหนที่มีคำถามตัวไหนอยากจะถามหรืออยากติดตัวไหนหรือจุ๋มพูดตัวไหนงงๆนะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะจุ๋มอาจจะเพิ่มเติมให้ในคอมเมนต์ให้หรือมาทำคลิปตอบอีกรอบนึงนะคะส่วนวันนี้จุ๋มก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย